สวัสดีค่ะเด็กๆ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้คำศัพท์ สี่คำศัพท์ สองพยัญชนะนะคะ ต่อกันเลยนะคะ ตัว K กับตัว L นะคะเด็กๆ เริ่มตั้งแต่ตัว K คาย ว่าวนะคะเด็กๆท่านี้ และก็ต่อไป K King พระราชา has a crown พระราชามีมงกุฎ ต่อไป L Lion สิงโต Lion ร้องเสียงโรอย่างนี้เลยนะคะเด็กๆ แล้วต่อไปก็คือ L line line ที่แปลว่าเส้นนะคะเด็กๆ อ่ะ เดี๋ยวครูจะร้องเพลงไปด้วยและเด็กๆลองทำตามกันดูนะคะ พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วไปเลยค่ะ one two three kite kite fly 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 king king has a crown lion lion roar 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 line line draw a line อีกรอบนะคะ ทวนนะคะ one two three kite kite fly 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 king king has a crown lion lion roar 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 line line draw a line ลองไปทำนะคะเด็กๆ และส่งคลิปมาให้ครูพัชดู วันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ